สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับปะทะกับไบรตันนะครับผม แต่กันคืนนี้เวลา 02:15 น.นะครับสเปอร์นั้นอาจจะไม่ชนะเกมเหย้ามา2เกมติดนะครับผม เกมนี้ผมมองว่าคงได้เวลาของพวกเขาแล้วครับเพราะว่าไบรตันผู้มาเยือนนั้นมาด้วยสภาพที่แย่เต็มทนนะครับไม่ชนะใครมา5เกมติดนะครับ เสียประตูรวมไปถึง12ลูกด้วยกันนะครับดังนั้นกับราคาแค่ลูกเดียวนะครับผมเชื่อว่าสเปอร์นั้น ที่มีเกมลุกสุดร้อนแรงคงสามารถเจาะใส่ไบรตันได้ไม่ยากนะครับ มองมุมไหนก็ควรต่อไว้สถานเดียวนะครับเจ้าบ้านชนะแน่นอนนะครับ รอแค่เม็ด2เท่านั้นนะครับผมเอาละครับฟันธงนะครับอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาละครับฟันธงนะครับอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เผลอเป็นยิงครับผม วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง